สวัสดีทุกคนวันนี้เราอยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับในคลิปวิดีโอนี้เราจะพาทุกคนนะไปดูว่าถ้าหากใครกำลังจะเริ่มต้นในการวิ่งออกกำลังกายนะครับการที่เราจะต้องมีอุปกรณ์ที่เหมาะสมกับร่างกายเราหรือเหมาะสมกับตัวเราเนี่ยเราจะต้องเลือกยังไงบ้างนะเดี๋ยวเราจะไปร้านร้านหนึ่งที่อยู่ในเซ็นทรัลเวิลด์นะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้จะมีอะไรให้เราเลือกซื้อกันบ้าง ใกล้จะมาเปิดแล้ว ชิ้นโบแดง กุมภานี้แน่นอนเราเปลี่ยนจากการไปร้านอุปกรณ์วิ่งร้านรองเท้าวิ่งเนี่ย ไปหาอะไรกินก่อนไหม ไปไหนต่อ
ไปกินอากะไหม
ปิ้งย่างอย่างเงี้ยเหรอ
เออหรือว่าจะกินโซฟา
ปิ้งย่างอะไรปะ
เอ้า
โอ้
เขาไม่อยากกินเยอะไม่ใช่หรอ
รออะไร ฮะ
ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้สั่งหรือเปล่าด้วย
ชื่ออะไรอ่ะ
เคยูโมะเคยูโมะ <laughs> ไม่รู้
ดูชื่อร้านนี้ คู่หมูคู่หมอนะชีสคู่หมอคู่หมอเนี่ยนะ
เออฮะ ว่ามันมาจากประเทศอะไร
ไม่รู้มันเป็นอะไรไต้หวันเนาะ จีนเนาะ นี่คืออะไรรอสั่งอยู่
ไม่รู้ไง
มารอกินมันคืออะไรอ่ะ ชีสเค้ก คู่หมอคู่หมอ ลงบันไดเลื่อนมาชั้น3นะครับโซนแฟชั่นนะครับก็จะเจอร้านนี้ อยู่ตรงหัวมุมพอดีเลย นี่วันนี้เรามาที่ร้าน Ari Running นะครับ อยู่ชั้น3นี่ครับ อยู่ชั้น3นะครับโซนกรูฟ เดี๋ยววันนี้เราเข้าไปดูกันดีกว่าว่า ถ้าใครกำลังจะเริ่มต้นการออกกำลังกายด้วยการวิ่งเนาะสำหรับ คุณหมีอย่างพวกเราเนี่ยเราจะต้องเตรียมซื้ออะไรบ้างเดี๋ยวเราพาไปดูทีละอย่างเลยแล้วเราก็จะแนะนำนะสิ่งที่คุณจะต้องมีผมว่าคุณจะต้องมีอ่ะนะเดี๋ยวเราไปดูกันข้างในกันไปอย่างแรก ต้องดูชุดออกกำลังกายกันก่อนเนาะนี่ อันนี้เป็นแนวเสื้อกล้ามนะครับแต่ว่าเป็นเสื้อ elite ไปหน่อยเนาะ ตอนนี้เป็นเสื้อ elite ของทาง Ari Running นะครับ เราก็จะมีชุดที่เป็นกางเกงเราแนะนำอย่างนี้เลยกางเกงที่ข้างในเป็นเลกกิ้งไงครับ อันนี้จะเป็น 2 in 1 เป็นเลกกิ้งเนาะ นี่มีหลายสีเลย อยากให้หลายๆคนมาเลือกกันเนาะ มีหลายสีหลายไซส์มากนะครับ มาลองดูได้นี่สีเหลืองสวย เห็นปะ สีเหลืองสวยสีเหลืองสวย ผมว่าเนี้ยเป็น recommended ที่ทุกคนต้องมีเนาะ อันนี้ผ้าดีมาก เราลองใส่แล้วผ้าระบายอากาศได้ค่อนข้างดีนะครับ นี่อันนี้เป็น New Arrival นะซึ่งเขาทำเป็นมินิมอลมากนะก็คือมีโลโก้ Ari อยู่ตรงมุมตรงนี้เลย มีสีดำแล้วก็สีม่วงสีม่วงใช่ไหมสีม่วงสีม่วงสีแดงเฮ้ยสีแดงสวย เข้ากับธีมตรุษจีนเลย เห็นปะเราก็จะมีสีเขียวมินแบบนี้นะครับ อันนี้สีเขียวมินเนาะของผู้หญิงก็มีนะครับเป็นบรา sport bra เนาะ อันนี้ก็เป็น sport bra มีกางเกงเป็นเลกกิ้งด้วยเช่นกัน ต่อมาก็จะเป็นกางเกงขาสั้นนะครับที่เราเอาไว้ใส่วิ่งเนาะอันนี้ก็จะเป็นตัว ที่มีขาเป็นเลกกิ้งด้านในนะครับ นี่ เป็นไงสวยไหม เฮ้ยกางเกงสวย มีหลายสีเนาะมีสีน้ำเงินด้วยข้างในนี้เป็นสีน้ำเงินอันนี้เป็นสีแบบ กากีกากีหน่อยสวยไหม สวยอยู่อันนี้มีเลกกิ้งข้างในส่วนอันนี้เป็น Elite ละ นะครับขาสั้นน่าจะ2หรือ3 นิ้วแหละ เป็นไงชอบไหม สวยสวยสวย เสื้อที่เป็นเสื้อยืดลายอื่นๆเขาก็มีนะครับอย่างนี้ก็ลายนี้ก็ใช้ได้อยู่ อันนี้จะเป็นสินค้าของทางอาลีนะครับซึ่งจะมีหลายแบบมากเดี๋ยวเราไปดูโซนตรงอื่นบ้างกันดีกว่า นี่ถ้าเดินเข้ามาตรงนี้ก็จะเป็นของทาง Mizuno เนาะอันนี้วางขายอยู่ในร้านอาลีด้วยเช่นกันเนาะ สีสวยคือหวานแหววมากหวานแหววมากบอกเลย แล้วตรงนี้ก็จะมี เป็นเลกกิ้งขายาวนะครับของ 2XU เนาะ แล้วก็จะเป็นแนวเสื้อกล้าม เสื้อ crop ต่างๆของร้านอาลีนะครับ มีให้เลือกหลายแบบหลายดีไซน์มากๆมาดูราคากันได้ในร้านนะครับสอบถามได้เลย กางเกงเสื้อ พร้อม เฮ้ยลายนี้ก็สวย แหมเตรียมเข้าตรุษจีนมากสำหรับคุณผู้หญิงนะ แล้วก็จะเป็นตัวโอยีสตัวนี้เป็นตัวที่เขาเรียกว่าอะไร เป็นตัวคลายกล้ามเนื้อเนาะมาสาดกันอะ นี่ของแท้เลย หลังจากดูในส่วนของตัวเสื้อผ้าเสร็จแล้วไปดูรองเท้ากันบ้างดีกว่าว่ามีรองเท้าอะไรที่ น่าสนใจในวันนี้บ้างในร้านนี้เนาะมีอะไรบ้างไปดูแบรนด์แรกเราเจอ Adidas ก่อนเลยครับ มีตั้งแต่สาย support เนาะอันนี้ก็จะเป็นสาย support แบบ Ultra Boost อย่างเงี้ย สีขาวสวยแกเห็นปะ สีขาวสวย 6,500 นะครับ อันนี้เป็นแก๊ง Ultra Boost มี Nova Rise Super Nova นี่ Super Nova Rise ก็มี เป็นไง ราคาเท่าไหร่4,700ส่วนรุ่นอื่นๆก็มีนะครับ หลายๆรุ่นเลย ในโซนนี้จะเป็นแก๊งของทาง Adidas นะครับ มีหลายตัวหลายรุ่นเลยนะ มาลองเลือกกันดูได้นะครับสำหรับทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะครับ สินค้าของทาง Adidas ค่อนข้างเยอะนะครับที่เนี่ยทั้งของผู้ชายแล้วก็ของผู้หญิงเลยนะ มาลองเลือกกันดู เดี๋ยวผมไปดูไนกี้บ้างดีกว่าว่าไนกี้มีรุ่นอะไรบ้างครับ นี่โซนนี้จะเป็นของทางไนกี้นะครับ ตัวบนนั่นก็เป็น Alphafly Vaporfly Zoom Fly เนาะแต่ที่น่าประหลาดใจที่สุดคือตัวนี้ครับ สีแปลกๆไหม เฮ้ย สีมันยังไง Chinese New Year หรือเปล่า ไม่รู้ 6,600 บาทนะครับ อันนี้คือสี OG ตัวนี้ก็สีแดงแบบ แดงที่มันไม่เหมือนเฉดชาวบ้านเขา แล้วก็นี่ก็เป็นของผู้หญิงนะครับ Zoom Fly ลด 20% Alphafly 3 ลด 20%ด้วยเช่นกัน Invincible ในข้างบนลด 50 นะครับ น้องหน้างิ้วลด 20 นะ นี่ Zoom Fly 6 นะครับ ต่อจากโซนไนกี้นะ ฝั่งนี้จะเป็นของทาง New Balance นะครับ นี่ SC Elite จะลด 15% อยู่นะ แต่ไม่รู้คลิปออกไปตอนนั้นจะลดเท่าไหร่นะ ส่วนอันนี้เป็นตัวลอนดอน 2024 นะครับ ลด 20% Rebel ลด 35 Rebel ลด 35 นะ คุ้มมาก บอกเลย นิวยอร์กยังมีอยู่นะครับ แล้วก็จะเป็นแก๊งบาลอส บาลอสโซนนี้จะลด 30% นะครับ ส่วน 1080 V14 จะลด 25 อันนี้จะเป็นสีตัว New York City นะครับ ของทาง ASICS เนาะ ซึ่งจะมี Superblast เฮ้ย Superblast ลด 20 เว้ย แต่ว่าเป็นสีม่วง แล้วก็จะมี Nova Blast 4 วันที่เรามา Nimbus 27 ยังไม่มานะ ส่วนตัวนี้เป็น Magic Speed 4 นะครับ นี่ลด 20% สวยไหม แต่สีขาวตัวใหม่สวยกว่าบอกเลย แล้วโซนตรงนี้ก็จะเป็นโซนCelebrity เนาะ Nimbus แล้วก็จะเป็น Kayano นี่มาลองเลือกกันได้ มีแบรนด์ดังๆเพียบนะครับ อีกเรื่องที่นักวิ่งบางท่านเนาะประสบปัญหาเหมือนที่ผมเจอคือ เราหาไซส์ใหญ่ไม่ได้ครับ อย่างที่ร้านเนี้ย อย่างเนี้ย Nimbus เนี่ยไซส์ 12 US ที่นี่มีขายนะครับสำหรับไซส์ใหญ่เนาะมาลองเลือกดู Hoka ก็มีนะครับ โอ้ไม่ถนัดจริงๆว่ะ อันนี้เป็น Hoka เนาะแล้วก็มี Saucony เนาะ Speed 4 Elite อันนี้สีใหม่ อันนี้เป็น Speed 4สีใหม่ สวยไหมเฮ้ยสวยอยู่ สีนี้สวย อันนี้สีใหม่นะครับ ส่วนสีเดิมเนี่ยก็จะมีการลดราคานะครับ อย่างอันนี้ก็เป็น 35%แล้วก็จะมี Triumph 22 นะครับ ลด 15% อันนี้จะเป็น Hurricane ดำล้วน เฮ้ย สวยอยู่ สวยอยู่ สีนี้สวย สีนี้สวย อีกแบรนด์หนึ่งที่ผมว่าหาซื้อยาก แต่ร้านอาลีมีครับ นั่นคือ On Running ครับ นี่รองเท้าของ On นะ ตัวนี้เป็น Cloud Monster ตัวนี้เป็น Cloud Monster นะครับ ร้านอาลีก็มีขายนะ เป็นไง สวยไหม สวย นี่ Cloud Monster เนาะ แล้วก็จะมีอีกหลายๆรุ่นเลยนะครับสำหรับตัว On เนาะ มาดูได้เลย และที่ขาดไม่ได้อีก 2 แบรนด์นะครับ นั่นคือตัว Mizuno และ Puma เนาะ อันนี้เป็น Wave Rebellion Pro 3 นะครับ นี่มีโปรโมชั่นด้วยนะ ลด 15% เนาะ นอกจากจะมีเสื้อผ้าแล้วก็มีรองเท้านะครับ อุปกรณ์อื่นๆ ในร้านนี้ก็มีเช่นกันนะ โดยที่คุณสามารถมาเลือกซื้อได้ อย่างเช่นตัวแรกเนาะนั่นจะเป็นตัวกระเป๋าคาดเอวสำหรับนักวิ่งตรง Freeletics เนาะ แล้วก็จะมีถุงเท้าที่เป็นของทางอาลีเองเนาะ อันนี้ก็จะเป็นตัว No Show นะ No Show ของทางอาลีนะ แล้วก็อันนี้จะเป็นตัวข้อต่ำ มีหลายสีมาก ดูดิ มีสีสันมาก เห็นปะ กระเป๋าต่างๆก็มีนะครับ หลายสีเลย
ครับวันนี้อยู่ที่ Ari Running สาขาเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ มีรองเท้าวิ่ง เกือบทุกๆแบรนด์เลย จริงๆก็ประมาณ 10-11 แบรนด์ แล้วก็เป็นเสื้อผ้าวิ่งของทางแบรนด์ Ari เองด้วยนะครับก็จะมีทุกแบรนด์เป็น Adidas Nike อะไรพวกนี้ด้วยครับ ลูกค้าที่มาช็อปที่นี่สำหรับลูกค้าที่เป็น member ของทางร้านนะครับ พวกสินค้าราคาปกติก็ลด 10%ครับ แล้วก็สำหรับลูกค้าที่ยังไม่มี
นอกจาก
member อยากเปิด member ของทาง Ari Running เรานะครับ เพียงซื้อบิลแรก 1,500 บาท แล้วก็สามารถสมัคร member ได้ฟรีนะครับ
เลยใช่ไหมซื้อ 1,500 ได้ฟรีเลย
ใช่ใช่ครับแล้วก็ที่พิเศษกว่านั้นคือไม่มีหมดอายุด้วย
โอ้โห
ใช่ครับ
คุ้มสุดๆเพราะฉะนั้นออเดอร์ถัดไปลด 10%
10%ครับ
โอเคได้เลยไม่รบกวนแล้วครับไป
ได้ครับ
รับ support ลูกค้าต่อเลยครับขอบคุณครับ
ครับ
ผมว่ามาที่นี่ตอบโจทย์จบทุกอย่างตั้งแต่เสื้อผ้ากีฬายันรองเท้าและอุปกรณ์เสริมต่างๆผมว่าจบจริงๆโอเคนะฝากด้วยร้าน Ari Running นะครับสาขาเซ็นทรัลเวิลด์เนาะแล้วก็มีที่สาขาวันแบงคอกด้วยเช่นกัน2สาขานี้จะเป็น2สาขาใหญ่ของทางอารีนะครับที่จะมีของค่อนข้างครบถ้วนมากๆไปเดี๋ยวไปดูร้านอื่นต่อซื้อรองเท้าไหม
ไม่ไปกิน
ไปซื้อรองเท้าเหรอ
ให้ซื้อไปกินปิ้งย่าง
โอเคไปละ